หลายๆ คนคงเคยได้ยินคำว่าเหล็กเกรด A และเหล็กเกรด B กันมาบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยเกรดเหล็กมันแบ่งอย่างนั้นจริงๆหรอ วันนี้ผมจะมาไขคำตอบให้ฟังครับ มาตรฐานมก.ของประเทศไทยไม่ได้แบ่งเกรดแบบนั้นนะครับ โดยจะแบ่งเกรดหรือเรียกอย่างเป็นทางการว่าชั้นคุณภาพเนี่ยออกเป็น 7 ชั้นคุณภาพด้วยกันนะครับ โดยที่ชั้นคุณภาพเนี่ยจะมีไว้ควบคุมคุณสมบัติที่สำคัญ 2 ประการของเหล็กรูปพรรณรีดร้อน ประการแรกคือคุณสมบัติทางเคมี ซึ่งจะดูได้จากตัวอักษรภาษาอังกฤษ 2 ตัวหน้าของเกรด โดยจะแบ่งออกเป็น 2 แบบใหญ่ๆ แบบแรกคือแบบที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร SS จะเหมาะกับการเอาไปใช้ในงานปกติ สามารถนำไปประกอบได้ทั้งในรูปแบบของการขันน็อตหรืองานเชื่อมทั่วๆไป อีกแบบคือแบบที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร SM จะเหมาะกับการเอาไปใช้ในงานที่เชื่อมเยอะๆ เชื่อมมากเป็นพิเศษ ซึ่งในขั้นตอนกระบวนการผลิตเนี่ยก็จะมีการควบคุมสารปนเปื้อนที่เข้มงวดมากขึ้น ประการที่ 2 ที่มาตรฐานควบคุม คือคุณสมบัติในการรับน้ำหนัก โดยดูได้จากตัวเลข 3 หน่วยที่อยู่ด้านหลัง จะเป็นตัวเลขที่บอกว่าเมื่อนำชิ้นงานเหล็กเนี่ยไปทดสอบโดยการดึงจะสามารถรับน้ำหนักได้กี่เมกะปาสคาลก่อนที่ชิ้นงานจะขาดออกจากกัน เช่นเหล็กเกรด SM520 ก็จะเป็นเหล็กที่สามารถนำไปเชื่อมเยอะๆได้ดี และก็สามารถรับน้ำหนักได้อย่างน้อย 520 เมกะปาสคาลหรือประมาณ 5,300 กิโลกรัมต่อชิ้นงานเหล็ก 1 ตารางเซนติเมตร ก่อนที่ชิ้นงานเหล็กจะขาดออกจากกัน ดังนั้นตัวเลข 3 หน่วยยิ่งเยอะยิ่งดี หมายความว่าจะรับน้ำหนักได้มากขึ้น ทุกท่านที่ได้ฟังคลิปนี้กันแล้วนะครับ ก็จะทราบว่าเกรดเหล็กตามมาตรฐานมก.เขาแบ่งกันอย่างไร รวมไปถึงการอ่านค่ากันด้วยนะครับ แล้วคลิปถัดไปจะเป็นความรู้เรื่องอะไร คอยติดตามกันนะครับ